FM 89.5 MHz สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ใส่หน้ากากสองชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกันสองชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ช่อพวงชมพู
กาแฟหอมกรุ่น
ช่อพวงชมพู
เบเกอรี่สดใหม่
ช่อพวงชมพู
รสชาติโดนใจ
ช่อพวงชมพู
ทุกเพศทุกวัยฝากท้องได้ที่ช่อพวงชมพู
ศูนย์ปฏิบัติการช่อพวงชมพู ให้บริการอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ และห้องบริการจัดเลี้ยงแบบครบวงจรที่ได้มาตรฐาน ห้องขนาดใหญ่ อากาศดีใกล้ธรรมชาติ ราคาย่อมเยา ด้วยบริการจากทีมงานมืออาชีพ ควบคุมการรังสรรค์เมนูอาหารคุณภาพ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สอบถามข้อมูลได้แล้ววันนี้ที่ 02 549 3161
RMUTT Farm Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่เราวางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสดสะอาดและปลอดภัย
ไส้กรอกไร้แป้ง ไร้สารกันบูด
เนื้อวัวพรีเมียม
ว้าว
ผักสด
ผักสลัด
ไข่
เห็ด
นมสดจากฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
และอื่นๆอีกมากมาย
อย่ารอช้ามาเลือกซื้อกันได้ที่ RMUTT Farm Shop ทางเข้ามทรธัญบุรี ศูนย์รังสิต ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.
คัดสรรคุณภาพโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ FOODDELIVERY ผู้ดำเนินรายการณัฐพลดีอุดควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงาสร้างสรรค์และผลิตรายการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FOODDELIVERY นะครับกลับมาพบกับผมณัฐพลดีอุดครับทุกคืนวันจันทร์แบบนี้ทาง FM 89.5 MHz นะครับวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับมาพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับอาหารโภชนาการนะฮะกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆที่จะมาแชร์ให้คุณฟังได้รับฟังกันเช่นเคยอย่างทุกสัปดาห์นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เรามาเริ่มต้นรายการกับเรื่องราวในช่วงแรกกับเรื่องเล่าก่อนเข้าครัวกันนะครับวันนี้ในช่วงแรกคุณผู้ฟังผมมีเรื่องราวจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมาฝากคุณผู้ฟังนะครับในการแนะประชาชนคนไทย ลดการกินเค็มกินเกลือไม่เกิน1ช้อนชาต่อวันนะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดนะครับพร้อมเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบพฤติกรรมการกินเกลือปริมาณมากนะครับเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตหรืออาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับโดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เปิดเผยว่าการบริโภคเกลือหรืออาหารที่มีรสเค็มมากเกินไปจะส่งผลให้ร่างกายได้รับโซเดียมในปริมาณสูงเกินความต้องการซึ่งปริมาณการบริโภคเกลือที่แนะนำใน1วันก็คือไม่ควรเกิน1ช้อนชาหรือน้ำปลาไม่เกิน4ช้อนชานะครับด้วยจากผลสำรวจปี 2563 ครับคุณผู้ฟังพบนะครับว่าคนไทยเองบริโภคโซเดียมสูงถึง 4,351.7 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งสูงกว่าค่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำถึง2เท่านะครับซึ่งส่งผลให้คนไทยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งปกติของร่างกายของคนเราคุณผู้ฟังจะได้รับโซเดียมผ่านการบริโภคอาหารอยู่แล้วโดยเฉพาะเกลือแกงใส่ในขั้นตอนการปรุงรสนะฮะหรือว่าเครื่องปรุงที่ให้รสเค็มอย่างเช่นน้ำปลาซีอิ๊วซอสปรุงรสและยังพบโซเดียมอยู่ในรูปแบบของสารประกอบอื่นๆที่อาจจะไม่มีรสชาติเค็มได้อีกด้วยอย่างเช่นผงฟูผงชูรสหรือขนมขบเคี้ยวต่างๆรวมถึงอาหารแปรรูปและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะครับและคนไทยส่วนใหญ่เองคุณผู้ฟังครับมักจะมีพฤติกรรมการเติมเกลือน้ำปลาหรือซอสปรุงรสในอาหารต่างๆหรือใส่ลงบนอาหารโดยตรงเพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับทำให้คนไทยเองเนี่ยเสี่ยงต่อการได้รับปริมาณโซเดียมเกินกว่าความต้องการในแต่ละวันจึงต้องขับโซเดียมส่วนที่เกินออกจากร่างกายทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นและเสื่อมเร็วขึ้นนะครับอีกทั้งครับคุณฟังประชาชนคนไทยเองก็ได้รับโซเดียมในปริมาณที่สูงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของระดับความดันโลหิตซึ่งต้องบอกว่าเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตโรคเบาหวานโรคอัมพฤกษ์และอัมพาตได้นะครับและหากกินเกลือรวดเดียวอาจจะส่งผลให้ไตของเราเนี่ยพิการหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับแล้วเราจะมีวิธีการลดการกินเค็มอย่างไรดีนะครับซึ่งวันนี้เองก็ต้องบอกว่ามีวิธีง่ายๆในการลดการกินเค็มมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับนั่นก็คือเราเองควรปรับพฤติกรรมต่างๆนะครับนั่นก็คือ1อ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้งเลือกใช้เกลือเสริมไอโอดีนนะฮะรวมถึงนำเครื่องปรุงรสออกจากโต๊ะอาหารชิมทุกครั้งก่อนปรุงนะฮะแล้วก็ฝึกนิสัยของเราเนี่ยไม่ให้กินเค็มลดการกินเครื่องจิ้มต่างๆนะฮะและก็ใช้เครื่องเทศสมุนไพรแทนเครื่องปรุงเลี่ยงการกินอาหารที่ผ่านกระบวนการการแปรรูปต่างๆอย่างเช่นไส้กรอกปลาเค็มผักกาดดองหรืออาหารกระป๋องต่างๆนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการได้รับปริมาณโซเดียมมากเกินไปด้วยนะครับนี่คือวิธีง่ายๆคุณผู้ฟังต้องบอกว่าไม่กี่ข้อเลยนะครับหากเราทำได้เราก็จะสามารถลดการกินเค็มได้แบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ด้วยจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับคุณผู้ฟังครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในช่วงแรกของรายการนะครับกับเรื่องราวจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาแนะประชาชนคนไทยให้ลดการกินเค็มกินเกลือไม่เกิน1ช้อนชาต่อวันนะครับเพื่อลด ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของเมนูนักคิดครับวันนี้เมนูนักคิดผมมี7เมนูนะฮะอาหารไทยคุณผู้ฟังต้องบอกว่าทานแล้วเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด -19 ได้ด้วยนะฮะจะมีเมนูอะไรบ้างติดตามกันได้ในช่วงหน้ากับเมนูนักคิดครับ
FOODDELIVERY พร้อมเสิร์ฟความรู้คู่ความอร่อย หลากหลายช่วงรายการ หลากหลายรสชาติทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี
RMUTT Farm Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่เราวางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสดสะอาดและปลอดภัย
ไส้กรอกไร้แป้ง ไร้สารกันบูด
เนื้อวัวพรีเมียม
ว้าว
ผักสด
ผักสลัด
ไข่
เห็ด
นมสดจากฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
และอื่นๆอีกมากมาย
อย่ารอช้ามาเลือกซื้อกันได้ที่ RMUTT Farm Shop ทางเข้ามทรธัญบุรี ศูนย์รังสิต ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.
คัดสรรคุณภาพโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
RMUTT Farm Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่เราวางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสดสะอาดและปลอดภัย
ไส้กรอกไร้แป้ง ไร้สารกันบูด
เนื้อวัวพรีเมียม
ว้าว
ผักสด
ผักสลัด
ไข่
เห็ด
นมสดจากฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
และอื่นๆอีกมากมาย
อย่ารอช้ามาเลือกซื้อกันได้ที่ RMUTT Farm Shop ทางเข้ามทรธัญบุรี ศูนย์รังสิต ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.
คัดสรรคุณภาพโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
FOODDELIVERY ช่วงเมนูนักคิด
กลับมากับช่วงนี้ครับกับเมนูนักคิดครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เมนูนักคิดนำ7เมนูอาหารไทยเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด -19 มาฝากคุณผู้ฟังนะครับโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เผยแพร่7เมนูที่ให้คุณค่าทางโภชนาการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับและอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D และธาตุเหล็กนะครับที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้ด้วยนะครับทั้งนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้นอกจากการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA ด้วยการสวมหน้ากากเมื่อออกจากบ้านหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับและเว้นระยะห่างแล้วการเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีคุณค่าทางโภชนาการเพื่อให้ได้รับปริมาณสารอาหารแต่ละชนิดเพียงพอกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันก็จะมีส่วนช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานเป็นปกติและเต็มศักยภาพนะครับ โดยกรมอนามัยได้แนะนำ7เมนูที่เสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด -19 ได้แก่เมนูที่1คุณผู้ฟังนั่นก็คือเมนูไข่ยัดไส้ครับกินมะเขือเทศและแครอทให้ได้อย่างละ1/2ทัพพีหรือว่าประมาณครึ่งทัพพีนะครับก็จะได้รับวิตามินซีร้อยละ42และวิตามิน A ถึงร้อยละ43กันเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่เมนูที่2ครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือเมนูต้มเลือดหมูครับกินกับผักกาดหอมประมาณครึ่งทัพพีตับหมูประมาณ1ช้อนโต๊ะเลือดหมูประมาณ1ชิ้นและหมูสับประมาณ1ช้อนโต๊ะก็จะได้รับธาตุเหล็กถึงร้อยละ45เลยทีเดียวกับเมนูต้มเลือดหมูนะครับเมนูที่3นั่นก็คือต้มยำปลาทูครับมีมะเขือเทศและน้ำมะนาวเป็นส่วนประกอบก็จะได้รับวิตามินซีร้อยละ42นะฮะเมนูต่อไปนั่นก็คือเมนูต้มจืดตำลึงเต้าหู้ไข่นะครับมีส่วนผสมของแครอทถึงครึ่งทัพพีและตำลึงถึง2ทัพพีก็จะได้รับวิตามิน A ถึงร้อยละ42กันเลยทีเดียวนะครับเมนูที่5ครับไปต่อกันที่เมนูปลานึ่งขิงหากใช้ปลาทับทิมเป็นส่วนประกอบก็จะได้รับวิตามินดีถึงร้อยละ20นะครับและเมนูที่6นั่นก็คือเมนูปลาผัดเปรี้ยวหวานครับมีส่วนผสมของมะเขือเทศประมาณครึ่งทัพพีและพริกหวานประมาณ1ลูกจะได้รับวิตามินซีเพียงพอกับความต้องการของร่างกายใน1วันกับเมนูนี้นะครับปลาผัดเปรี้ยวหวานนะครับและเมนูสุดท้ายเมนูที่7ครับนั่นก็คือเมนูข้าวผัดหอยลายซึ่งเมนูนี้มีส่วนผสมของเนื้อหอยลายซึ่งเราจะได้รับธาตุเหล็กถึงร้อยละ33ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวันกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าการปรุงการประกอบอาหารก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่สดสะอาดและปรุงอาหารให้สุกใหม่ทุกครั้งลดการกินหวานกินมันกินเค็มนะครับนอกจากนี้เองเราก็ควรมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมเพื่อเผาผลาญทั้งพลังงานในแต่ละวันอย่างเช่นการทำงานบ้านการเต้นอาราบิกนะฮะหรือมีกิจกรรมผ่อนคลายเพื่อลดภาวะเครียดอย่างเช่นการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนฟังเพลงอ่านหนังสือดูหนังออนไลน์เล่นเกมนะครับซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วยนะครับรวมถึงการดื่มน้ำสะอาดประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวันและการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อวันเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีจิตใจที่แข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณฟังกันนะครับกับเรื่องราวของเมนูนักคิดนะครับทั้ง7เมนูที่ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาได้ออกมาเผยแพร่นะครับทั้งไข่ยัดไส้ต้มเลือดหมูต้มยำปลาทู ต้มจืดตำลึงเต้าหู้ไข่ปลานึ่งไข่ผัดเปรี้ยวหวานและเมนูผัดหอยลายนะครับคุณผู้ฟังลองไปหารับประทานกันดูนะครับแต่ละเมนูไม่ได้เป็นเมนูที่ยากเลยนะฮะบางเมนูอาจจะทำทานเองที่บ้านก็ได้นะฮะลองไปศึกษาวิธีทำกันดูนะครับเพื่อร่างกายของเราจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะฮะเพื่อจะเป็นเกราะป้องกันจากไวรัสต่างๆรวมถึงเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของคุยข้างครัวครับวันนี้คุยข้างครัวมีเรื่องราวของสารพัดประโยชน์ไข่บริโภคอย่างเข้าใจรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
RMUTT Farm Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่เราวางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสดสะอาดและปลอดภัย
ไส้กรอกไร้แป้ง ไร้สารกันบูด
เนื้อวัวพรีเมียม
ว้าว
ผักสด
ผักสลัด
ไข่
เห็ด
นมสดจากฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
และอื่นๆอีกมากมาย
อย่ารอช้ามาเลือกซื้อกันได้ที่ RMUTT Farm Shop ทางเข้ามทรธัญบุรี ศูนย์รังสิต ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.
คัดสรรคุณภาพโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ช่อพวงชมพู
กาแฟหอมกรุ่น
ช่อพวงชมพู
เบเกอรี่สดใหม่
ช่อพวงชมพู
รสชาติโดนใจ
ช่อพวงชมพู
ทุกเพศทุกวัยฝากท้องได้ที่ช่อพวงชมพู
ศูนย์ปฏิบัติการช่อพวงชมพู ให้บริการอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ และห้องบริการจัดเลี้ยงแบบครบวงจรที่ได้มาตรฐาน ห้องขนาดใหญ่ อากาศดีใกล้ธรรมชาติ ราคาย่อมเยา ด้วยบริการจากทีมงานมืออาชีพ ควบคุมการรังสรรค์เมนูอาหารคุณภาพ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สอบถามข้อมูลได้แล้ววันนี้ที่ 02 549 3161
FOODDELIVERY ช่วงคุยข้างครัว
กลับมากับช่วงนี้ครับกับคุยข้างครัวครับวันนี้คุยข้างครัวมีเรื่องราวของไข่มาฝากคุณผู้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวสารพัดประโยชน์จากไข่ต้องบอกว่าบริโภคอย่างเข้าใจรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับคุณฟังครับหากเราเอ่ยถึงวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กและมีติดครัวกันแทบทุกบ้านคงหนีไม่พ้นไข่นะครับซึ่งไข่ต้องบอกว่าเป็นอาหารของคนหลายชาติหลายภาษาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งไข่ต้มไข่นึ่งไข่ปิ้งไข่ทอดไข่เจียวนะฮะ ไข่พะโล้นะฮะมีอีกหลากหลายเมนูที่ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบนะครับ ทางนี้เองไข่ก็ยังใช้เป็นส่วนผสมในขนมไทยและในผลิตภัณฑ์เบเกอรี่หลายชนิดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งไข่ที่นิยมบริโภคกันในเมืองไทยนั่นก็คือไข่ไก่ รองลงมาคือไข่เป็ดนะครับนอกจากนี้ยังมีไข่นกกระทาที่มีการบริโภคกันซึ่งมีขนาดเล็กและไม่แพร่หลายเท่ากับไข่ไก่และไข่เป็ดนะครับในแง่ของโภชนาการเองคุณผู้ฟังไข่ขาวและไข่แดงรวมกันก็จะเป็นอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพดีราคาถูกหาได้ง่ายนะครับและมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมกับทุกกลุ่มวัยเมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์ในระบบเศรษฐกิจนะครับโดยคุณค่าทางโภชนาการของไข่ซึ่งกรมอนามัยได้ระบุไว้นะครับว่าในไข่ไก่1ฟองน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ50กรัมจะให้พลังงานถึง80กิโลแคลอรี่โปรตีน7กรัมซึ่งโปรตีนชนิดนี้นะฮะเป็นชนิด FAO นะฮะได้จัดว่าเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีที่สุดกล่าวก็คือมีค่าของ Biological Value นะฮะประมาณ100ซึ่งหมายความว่าเป็นโปรตีนที่สมบูรณ์มีประสิทธิภาพในการดูดซึมสูงกว่าโปรตีนชนิดอื่นหากไม่นับรวมโปรตีนจากนมแม่นะฮะแถมยังมีไขมันเพียง6กรัมและยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญนะฮะมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B6 และวิตามิน B12 นะฮะรวมถึงธาตุเหล็กเลซิตินและเซเลเนียมด้วยนะครับที่จะช่วยป้องกันโรคของอัลไซเมอร์และช่วยชะลอวัยและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับซึ่งหลายคนเองครับคุณผู้ฟังก็กลัวว่าคอเลสเตอรอลกับการบริโภคไข่เนี่ยซึ่งคอเลสเตอรอลนั้นถือว่าเป็นสารอาหารประเภทไขมันแต่ไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับซึ่งจะพบในอาหารที่ได้จากสัตว์ในปริมาณที่แตกต่างกันไปตามชนิดนะครับและอวัยวะของสัตว์นั้นๆด้วยซึ่งคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายพบได้ทุกเซลล์ในร่างกายนะครับใช้สร้างฮอร์โมนเพศกรดน้ำดีเพื่อใช้ในการดูดซึมไขมันและวิตามินที่ละลายในไขมันเข้าสู่ร่างกายรวมถึงเข้าสู่ในระบบทางเดินอาหารด้วยนะครับคอเลสเตอรอลที่อยู่ในอาหารที่เรารับประทานกันไม่ได้แปลว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลในเลือดโดยตรงซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมายปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดร้อยละ 80-90 นั้นร่างกายเราจะสร้างขึ้นมาเองจากการทำงานของตับและวัตถุดิบหลักที่ตับใช้ในการสร้างคอเลสเตอรอลนั่นก็คือน้ำตาลนะครับดังนั้นการรับประทานอาหารหวานๆน้ำที่มีปริมาณน้ำตาลมากๆเมื่อร่างกายใช้ไม่หมดก็จะถูกแปลงเป็นไขมันแทนซึ่งเป็นสาเหตุของไขมันในเลือดสูงที่แท้จริงนะครับนอกจากนี้ชนิดของไขมันที่มีในอาหารที่เรารับประทานอย่างเช่นไขมันชนิดอิ่มตัวและไขมันทรานส์ก็มีส่วนสัมพันธ์กับการเพิ่มของคอเลสเตอรอลและมีส่วนที่จะทำให้ กำหนดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะครับถ้าการเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเป็นชนิด LDL คอเลสเตอรอลหรือคอเลสเตอรอลชนิดเลวนะครับด้วยปัจจุบันนี้นะครับคิดว่าปัจจัยที่สัมพันธ์กับการมีคอเลสเตอรอลชนิดเลวสูงก็คือบุหรี่ความอ้วนเบาหวานระดับไตรกลีเซอไรด์สูงนะฮะส่วนปัจจัยที่สัมพันธ์กับการมี HDL หรือคอเลสเตอรอลชนิดดีนั่นก็คือความสมดุลในการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนสิ่งแวดล้อมและจิตใจที่มีคุณธรรมนะฮะจิตใจที่ไม่เครียดนะฮะทำให้เราเนี่ย เกิดคอเลสเตอรอลชนิดดีได้นะครับโดยจากรายงานการศึกษาวิจัยที่เชื่อถือได้จากหลายแหล่งการศึกษานะครับได้สรุปว่าไม่มีความสัมพันธ์กันระหว่างการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลกับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดรวมทั้งไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนระหว่างระดับคอเลสเตอรอลในเลือดกับโรคหัวใจด้วยนะครับซึ่งความรู้เหล่านี้คุณผู้ฟังต้องบอกว่าเมื่อนำมาพิจารณาร่วมกับการกินไข่จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับแม้ไข่จะถูกมองว่าเป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างมากนะฮะเนื่องจากไข่1ฟองเองคุณผู้ฟังมีคอเลสเตอรอลเฉลี่ยประมาณ 180-250 มิลลิกรัมโดยไข่ไก่มีคอเลสเตอรอลประมาณ200มิลลิกรัมไข่เป็ดมีคอเลสเตอรอลประมาณ250มิลลิกรัมส่วนไข่นกกระทามีคอเลสเตอรอลประมาณ50มิลลิกรัมนะครับแต่ได้มีการกำหนดให้ร่างกายนะฮะควรได้รับคอเลสเตอรอลจากการกินอาหารไม่เกิน300มิลลิกรัมต่อวันอีกทั้งคอเลสเตอรอลที่มีในไข่ไก่จะอยู่ในเฉพาะไข่แดงเท่านั้นในไข่ขาวไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งในไข่แดงก็ยังมีเลซิตินที่จะไปช่วย emulsify ไขมันนะฮะทำให้ไขมันเนี่ยแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กๆและไหลเวียนไปกับกระแสเลือดป้องกันการจับตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือดนะครับอีกทั้งในไข่เนี่ยยังมีโคลีนมากกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ร่างกายควรต้องได้รับใน1วันนะครับซึ่งเลซิตินนี้และโคลีนนี้เป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายและสมองของมนุษย์เช่นช่วยเพิ่มเซลล์สมองและพัฒนาระบบประสาทให้กับเด็กนะครับการบริโภคไข่ให้ได้ประโยชน์ตั้งแต่อายุ6เดือนขึ้นไปนะครับให้ไข่แดงต้มสุกกับน้ำข้าวบดครั้งละปริมาณน้อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเด็กอายุได้1ขวบขึ้นไปจนถึงวัยรุ่นก็สามารถบริโภคได้วันละ1ฟอง นะฮะวัยทำงานสุขภาพปกติจะสามารถบริโภค 3-4 ฟองต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับส่วนผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดสูงควรบริโภคไข่1ฟองต่อสัปดาห์หรือบริโภคตามคำแนะนำของแพทย์เท่านั้นนะครับซึ่งการบริโภคไข่ให้ได้ประโยชน์จะต้องเริ่มจากการเลือกซื้อไข่ที่สดใหม่สังเกตจากเปลือกไข่จะมีผิวคล้ายกับแป้งฉาบอยู่เปลือกมีสีขาวไม่มีจุดเทาๆขาวๆดำๆที่เปลือกนะครับไข่ไม่มีรอยบุบหรือแตกร้าวไข่ที่สดใหม่เมื่อตอกไข่ลงมาไข่แดงจะมีลักษณะกลมนูนถ้าไข่เก่าไข่แดงก็จะกลมแต่แบนส่วนไข่ขาวจะเหลวไม่จับตัวกันเป็นลิ่มๆนะครับควรเก็บไข่ไว้ในตู้เย็นเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์และควรบริโภคไข่ให้หมดภายใน2สัปดาห์หลังจากการซื้อนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าไข่เองเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยผู้สูงอายุนะฮะเพียงแต่ต้องบริโภคอย่างเข้าใจก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายเช่นเดียวกับอาหารชนิดอื่นๆอย่างเช่นข้าวปลาเนื้อหมูผักผลไม้นะครับถ้าเราบริโภคไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมหรือบริโภคมากหรือน้อยเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเหมือนกันนะครับการที่ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีได้นั้นต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนอกเหนือจากเรื่องของอาหารอย่างเช่นการออกกำลังกายสภาพจิตใจที่สะอาดสว่างสงบไม่เครียด อากาศสภาพแวดล้อมที่ดีการไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่หรือสารเสพติดชนิดอื่นๆด้วยนะครับการบริโภคอาหารที่หลากหลายในปริมาณที่เหมาะสมและการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายก็จะเป็นหนทางนำให้เราไปสู่การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคงสมบูรณ์ด้วยนะครับและคุณผู้ฟังต้องบอกว่าการบริโภคไข่อย่างเข้าใจจะทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่หลากหลายและเพียงพอกับความต้องการของร่างกายที่สำคัญไม่ก่อให้เกิดปัญหากับร่างกายตามมาได้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของไข่คุณผู้ฟังสารพัดประโยชน์นะครับบริโภคอย่างเข้าใจรับรองมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ด้วยจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับฟังครับนี่คือเรื่องราวที่ทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของคุยข้างครัวในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันกับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ผมมีเมนูไข่เจียวนะฮะมาฝากคุณผู้ฟังเป็นไข่เจียวสูตรใส่ถั่วผักยาวนะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงหน้ากับเปิดหม้อครับ
RMUTT Farm Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ ที่นี่เราวางจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปสดสะอาดและปลอดภัย
ไส้กรอกไร้แป้ง ไร้สารกันบูด
เนื้อวัวพรีเมียม
ว้าว
ผักสด
ผักสลัด
ไข่
เห็ด
นมสดจากฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่
และอื่นๆอีกมากมาย
อย่ารอช้ามาเลือกซื้อกันได้ที่ RMUTT Farm Shop ทางเข้ามทรธัญบุรี ศูนย์รังสิต ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 17 น.
คัดสรรคุณภาพโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ช่อพวงชมพู
กาแฟหอมกรุ่น
ช่อพวงชมพู
เบเกอรี่สดใหม่
ช่อพวงชมพู
รสชาติโดนใจ
ช่อพวงชมพู
ทุกเพศทุกวัยฝากท้องได้ที่ช่อพวงชมพู
ศูนย์ปฏิบัติการช่อพวงชมพูให้บริการอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่และห้องบริการจัดเลี้ยงแบบครบวงจรที่ได้มาตรฐานห้องขนาดใหญ่อากาศดีใกล้ธรรมชาติราคาย่อมเยาด้วยบริการจากทีมงานมืออาชีพควบคุมการรังสรรค์เมนูอาหารคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สอบถามข้อมูลได้แล้ววันนี้ที่ 02 549 3161
FOODDELIVERY ช่วงเปิดหม้อ
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับคุณผู้ฟังกับช่วงเปิดหม้อนะครับช่วงที่แล้วคุยข้างครัวเราพูดถึงเรื่องราวของไข่สารพัดประโยชน์กันแล้วนะครับวันนี้ในช่วงเปิดหม้อผมเลยหยิบยกเมนูไข่เจียวสูตรใส่ถั่วผักยาวนะฮะเป็นเมนูไข่ที่ทำง่ายๆมาฝากคุณผู้ฟังกันและที่สำคัญเองเป็นเมนูที่สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าไข่เจียวเป็นเมนูที่เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการได้ง่ายๆด้วยการเติมถั่วฝักยาวให้ร่างกายได้รับสารพฤกษเคมีไว้เป็นภูมิต้านทานโรคนะครับเติมโปรตีนจากไข่ขาวไว้สร้างความแข็งแรงให้กับการทำงานของกล้ามเนื้อด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่า ไข่เจียวใส่ถั่วผักยาวสูตรที่นำมาฝากวันนี้เป็นการเพิ่มไข่ขาวเป็นสูตรของอาจารย์แววตาเอกชาวนานะครับนักกำหนดอาหารวิชาชีพซึ่งมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานในโรงพยาบาลชื่อดังในด้านการช่วยเหลือและการให้คำแนะนำผู้ป่วยที่ดูแลสุขภาพด้วยการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงวัยด้วยนะครับซึ่งไข่เจียวเองคุณผู้ฟังเป็นกับข้าวประเภทเจียวในน้ำมันทำง่ายใช้ได้ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ดนะครับแค่ตอกไข่ตามจำนวนที่เราต้องการลงไปในชามใช้ส้อมตีไข่ขาวและไข่แดงเข้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลาก็จะได้กลิ่นหอมฟุ้งขณะเจียวบางคนอาจจะใส่ซอสปรุงรสชนิดอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับแต่การปรุงรสเหล่านี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการได้รับโซเดียมในแต่ละวันด้วยนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับไข่เจียวใส่ต้นหอมซอยหอมแดงซอยมะเขือเทศหอมใหญ่ใส่ชะอมไว้กินกับน้ำพริกแล้วนะฮะแต่ไข่เจียวใส่ถั่วผักยาวเคยทำกันบ้างหรือยังนะครับวันนี้อาจารย์แววตาบอกนะครับว่าเมนูนี้อร่อยและดีกับสุขภาพทั้งบำรุงสายตาและเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยนะครับยิ่งเดี๋ยวนี้ไข่ขาวบรรจุกล่องแยกขายในบรรจุภัณฑ์อย่างดีตามซูเปอร์มาร์เก็ตสะดวกยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการบริโภคเสริมโปรตีนจากไข่ขาวและจำกัดคอเลสเตอรอลที่มีในไข่แดงก็สามารถเติมไข่ขาวลงไปเพิ่มการใช้ไข่สดได้ด้วยนะครับประโยชน์ของเมนูนี้คุณผู้ฟังต้องบอกว่าเมนูไข่เจียวใส่ถั่วผักยาวสูตรเพิ่มไข่ขาวคือการกิน1คำจะได้ทั้งโปรตีนคุณภาพดีจากไข่ขาวและใยอาหารสารพฤกษเคมีจากผักก็จะช่วยบำรุงสายตาช่วยให้ ร่างกายเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคนะฮะแข็งแรงทำง่ายเตรียมง่ายและสามารถทำแล้วเนี่ยเก็บค้างคืนไว้ในตู้เย็นสามารถตื่นเช้ามากินนะฮะเป็นอาหารสร้างกล้ามเนื้อเหมาะสำหรับคนทุกวัยด้วยนะครับด้วยข้อมูลจาก USDA นะฮะระบุคุณค่าทางโภชนาการของถั่วผักยาวต่อปริมาณ100กรัมไว้ว่าในถั่วผักยาวปริมาณ100กรัมจะให้พลังงานถึง47กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรต835กรัมไขมัน 0.4 กรัมโปรตีน 2.8 กรัมวิตามิน A 43 ไมโครกรัมนะฮะวิตามิน C 18.8 มิลลิกรัมนะฮะแร่ธาตุก็จะมีแคลเซียม 50 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 50 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 44 มิลลิกรัม และโพแทสเซียมสูงถึง 240 มิลลิกรัมกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังถั่วผักยาวก็เหมือนผักชนิดอื่นๆ แม้จะมีประโยชน์แต่ก็ต้องระมัดระวังให้มาก นั่นก็คือสารพิษจากยาฆ่าแมลงที่อาจจะตกค้าง ซึ่งจากการสุ่มตรวจเพื่อหาสารตกค้างของยาฆ่าแมลงในกลุ่มของ คาร์บาเมตและไพรีทอยนะฮะก็จะพบสารเหล่านี้แทบทุกครั้ง ซึ่งวิธีป้องกันง่ายๆสำหรับผู้บริโภคนั่นก็คือการนำผักมาล้างให้สะอาดหลายๆ ครั้ง เพื่อลดปริมาณยาฆ่าแมลงที่ตกค้างให้เจือลงกว่าเดิมนะครับเพื่อความปลอดภัย และไม่ให้เป็นโทษต่อร่างกายหรือเลือกถั่วฝักยาวที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับสำหรับคนที่ชอบไข่เจียวแบบกรอบๆนะครับวิธีการทำก็คือต้องรอให้น้ำมันในกระทะเนี่ยร้อนพอน้ำมันเดือดให้เทไข่ผ่านกระชอนนะฮะลงไปในกระทะไข่เจียวจะฟูขึ้นมาใช้ตะหลิวช้อนดูด้านที่โดนน้ำมันพอเริ่มมีสีเหลืองทองก็พลิกขึ้นมาด้านบนนะฮะกลับลงไปให้โดนน้ำมันแค่นี้นะฮะก็จะได้ไข่เจียวแบบกรอบๆไว้รับประทานแล้วนะครับ สำหรับคนที่ต้องการไข่เจียวแบบไม่ใช้น้ำมันหรือน้ำมันน้อยก็แนะนำให้รอกระทะร้อนก่อนเทน้ำมันลงไปนะฮะพอเทไข่ลงในกระทะก็ให้ใช้ตะหลิวกวนไข่ตรงกลางเร็วๆแล้วก็จะช่วยให้ไข่สุกเร็วพลิกกลับด้านง่ายๆที่สำคัญจะได้ไข่เจียวแบบหนานุ่มนะฮะหรือหลายคนอาจจะไม่ชอบไข่เจียวที่เจียวบนน้ำมันก็สามารถเจียวบนน้ำเปล่าก็ได้นะครับใส่น้ำลงไปในกระทะคุณฟังพอน้ำเดือดก็นำไข่ลงไปเจียวแค่นี้ก็จะได้ไข่เจียวน้ำแบบง่ายๆไว้รับประทานกันที่บ้านแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้กับรายการ FOODDELIVERY นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการ FOODDELIVERY กันแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องบอกลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังลากัน
FOODDELIVERY พร้อมเสิร์ฟความรู้คู่ความอร่อย หลากหลายช่วงรายการ หลากหลายรสชาติทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี